สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม TonKa วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละคร chongyun นะครับ ก็ตัวละครดาบใหญ่ธาตุน้ำแข็ง ตัวละครนี้เนี่ยจะเป็น damage ก็ได้นะครับ แล้วก็ support ก็ดี ผมเรียก chongyun ไม่ถนัดผมเรียกไอ้หนุ่มกินติมแล้วกันนะครับธาตุของไอ้หนุ่มกินติมคนนี้เนี่ยหลักๆเลยจะเป็นน้ำแข็งนะครับ ก็ skill E ของเขาเนี่ยก็จะเป็นวงกว้างนะครับ skill E ของเขาก็จะฟาดดาบแบงหน้า และจะทิ้งดาบไว้เป็นวงกว้าง บริเวณในวงเขาเนี่ยจะเป็นน้ำแข็งนะครับ ส่วน ultimate เขาเนี่ยก็คือจะปล่อยดาบทิ่มศัตรูเป็นวงกลมนะครับ ส่วน skill ต่างๆ มีอะไรมั่งเราไปดูกันดีกว่า ในส่วน skill E ของพ่อหนุ่มกินติมนี่คือฟาดดาบไปที่พื้น สร้างระเบิดน้ำแข็งในรัศมีพื้นที่วงกว้าง ด้านหน้าของเขาและสร้างความเสียหายน้ำแข็งให้กับศัตรู จากนั้นไม่นานจะระเบิดน้ำแข็ง จะทำให้เกิดไอเย็นและรวมตัวกันในพื้นที่ ถ้าอธิบายง่ายๆ ก็คือ เขาจะฟาดดาบไปข้างหน้า แล้วก็จะทิ้งดาบไว้บริเวณนั้นก็จะเป็นธาตุน้ำแข็งหมดเลยนะครับ จะเป็นตีปกติก็จะเป็นน้ำแข็ง คือในนั้นจะทำความเสียหายเป็นน้ำแข็งนะครับ ใน skill ultimate ของเขามีอะไรบ้าง เขาเขียนไว้ว่าปิดผนึกลับและเรียกดาบวิญญาณขนาดมหึมาสามเล่มออกมาจากกลางอากาศด้านหน้าของเขาในเวลาอันสั้น มันจะหล่นลงสู่พื้นทีละเล่ม และจะระเบิดเมื่อสัมผัสพื้น สร้างความเสียหายน้ำแข็งวงในวงกว้าง ก็คือศัตรูที่อยู่ด้านหน้าก็จะโดนดาบมันก็จะมีวงรัศมีนะครับขึ้นมา แล้วก็จะปล่อยดาบสามเล่มลงไปโจมตีศัตรูเหมือนในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วมาดูใน skill พรสวรรค์หรือ skill ติดตัวกันบ้าง ตัวละครทั้งหมดที่ใช้อาวุธดาบ ดาบใหญ่ และหอกที่อยู่ในพื้นที่ของ skill E ความเร็วในการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์เมื่อเรากด skill E เนี่ย แล้วเมื่อตัวละครอื่นที่ใช้พวกดาบใหญ่หรือดาบปกติ หรือหอกจะโจมตีเร็วขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วมาดู skill ติดตัวอีกอย่างหนึ่งหรือ skill Awake นั่นเอง skill เขาเขียนไว้ว่าเมื่อพื้นที่ skill E สลายไปจะเรียกดาบออกมาเพิ่มหนึ่งเล่มเพื่อโจมตีศัตรูโดยอัตโนมัติ โดยจะสร้างความเสียหายน้ำแข็งวงกว้างเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของความเสียหาย skill E ซึ่งศัตรูที่ถูกโจมตีจะถูกลดลงความต้านทานน้ำแข็งลง สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วินาที ใครอาจจะงงเหมือนในคลิปวิดีโอเลยนะครับ มันจะเรียกเมื่อ skill E หมดลงเนี่ยวงหายไป มันก็จะเรียกดาบตรงกลางเนี่ยมาแทงออกมาสร้าง damage แทงศัตรูหนึ่งทีนะครับ เราไม่จำเป็นต้องให้ศัตรูอยู่ตรงกลางวงก็ได้ แค่ศัตรูอยู่ในวง ดาบนั้นมันก็จะทิ่มศัตรูนะครับ ไม่ว่าศัตรูอยู่ไหนดาบดาบมันนั้นมันจะลงมาปักที่ศัตรูนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้อยู่ตรงกลางก็ได้ เรามาดู skill ติดตัวอีกอันหนึ่งก็คือ เขาเขียนไว้ว่าเมื่อทำคำขอการออกสำรวจของเมืองล่างซ้ายเนี่ย เวลาที่ใช้จะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ความหมายของเขาก็คือตัวละครอื่นเนี่ยที่ออกไปหาแร่หรืออะไรเนี่ยเราส่งไปมันก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยมันจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็จะเหลืออยู่ สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเอง ก็คือจะหาแร่ไวขึ้นหาออกไปสำรวจไวขึ้นกว่าตัวอื่นนั่นเอง เรามาดูในส่วนกลุ่มดาวกันบ้างนะครับ กลุ่มดาวแรกก็คือครั้งสุดท้ายของการโจมตี ปกติจะทำการปล่อยมีดน้ำแข็งสามเล่มไปข้างหน้า โดยมีดแต่ละเล่มจะสร้างความเสียหายน้ำแข็งเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังการโจมตีของ chongyun แก่ศัตรูที่อยู่ในเส้นทาง skill ที่ สอง ช่วงเวลา cooldown เมื่อใช้ skill ต่อสู้ทางธาตุและธาตุไม้ตายภายในพื้นที่ skill E จะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์กลุ่มดาวเลเวลสามเขาเขียนไว้ว่าเพิ่มเลเวล skill ของ สกิล ultimate ขึ้น สาม ระดับเพิ่มได้มากสูงสุด สิบห้า ระดับ กลุ่มดาว สี่ เมื่อ chongyun โจมโจมตีถูกศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากธาตุน้ำแข็ง จะได้รับฟื้นฟูพลังธาตุหนึ่งหน่วย เอฟเฟกต์นี้จะใช้ได้ หนึ่ง ครั้งในทุกๆ สอง วิ กลุ่มดาวเลเวล ห้า เพิ่มเลเวลสกิลของสกิล E เพิ่มขึ้น สาม ระดับ เพิ่มได้มากสุด สิบห้า ระดับ กลุ่มดาวเลเวล หก เขาเขียนไว้ว่าเมื่อ ultimate สร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่มีเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตต่ำกว่า chongyun ความเสียหายจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ในตอนที่ใช้งานจะเรียกมีดวิญญาณเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเล่ม กลุ่มดาวก็จะประมาณนี้ไงบ้างครับกับพ่อหนุ่มกินติมของเราเป็นธาตุน้ำแข็งก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ อยากให้แนะนำตัวละครตัวไหนอีก คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม